สวัสดีครับพบกับ channel KAMSING Family ครับ
ทำไมมันเหน่อจังอะ
วันนี้มา วันนี้มาเหนือ
ทำไมมันเหน่ออย่างนี้อะ
ครับตอนนี้ก็จะไปเดอะมอลล์เหมือนเดิมครับ
เอาพูดสิครับ
แต่ไม่ใช่ไปร้านอาลีนะครับ
อ่า
ไปซื้อของวันปีใหม่นี่แหละครับผม
อืม
<laughs> ซูม ก็ โบ๊ทก็จะมี เครื่องเล่น
พูดให้ตลอดพูดให้ตลอดเสียงเนอร์
โบ๊ทก็จะมีให้เพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวแล้วก็แชทอะไรมานะครับโบ๊ทก็จะแจกลูกฟุตบอลใช่ไหมแม่ครับ
อย่าเพิ่งบอกดิ
พูดภาษากลางอะแหละ ก็คือว่าปีใหม่นะคะ ทุกคน
ปีใหม่แจกไม่ทันละ
ปีใหม่เราแจกของไม่ทันเราก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์คลิปนี้ข้างล่างนะว่าไปเที่ยวที่ไหนกัน
อืม
แล้วก็ติดตามเราจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการให้ทุกคนตอบคำถามเราจะมีคำถามมาทายใครที่ตอบถูก แล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วย จะได้รับของขวัญจากพวกเราอาจจะเป็นเมื่อกี้โบ๊ทบอกลูกฟุตบอลใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
หรืออาจจะเป็น
รองเท้าสตาร์ครับผม
ก็เป็นไปได้นะคะ ตอนนี้เราก็กำลังหาอยู่ว่าเราจะแจกอะไรดีนะคะ ก็อยากให้ติดตามไปว่าเราจะแจกอะไร เราจะแจกในวันเด็ก เดือนมกราที่จะถึงนี้นะคะ ใครที่อยากได้ของก็คอมเมนต์คลิปข้างล่างนะคะ ว่าไปเที่ยวไหนแล้วก็
ถ้าเป็นรองเท้าสตาร์นี่ ใครที่ใส่ไซส์โบ๊ทอ่ะจะโชคดี
ถ้าเป็นรองเท้าสตาร์นะครับที่ใครใส่ไซส์โบ๊ทก็จะโชคดีไปนะครับผม
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามีตอนที่เราแจกของอ่ะเขาแบบเขาตอบคำถามใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่คอมเมนต์คลิปนี้เราจะให้ปะ
ไม่รู้อ่ะ แล้วแต่เบสกับโบ๊ทอยู่แล้ว
โบจะให้ไหม
ถ้าไม่คอมเมนต์นะครับ
ครับ
ไม่รู้ครับตามกฎกติกาก็บอกให้คอมเมนต์ครับ
เล่นบอลยังเคารพกฎกติกาเลยใช่ไหมโบ๊ท
ครับผม
เดี๋ยวเล่นเกมทำไมจะไม่เคารพกฎกติกา
งั้นก็
ครับผม
เอาคนที่คอมเมนต์คลิปนี้ด้วย ใครคอมเมนต์คลิปนี้ก็แคปไว้หน่อยนะคะ เผื่อแบบว่าเราหาไม่เจอไง แล้วแบบคุณจะพลาดสิทธิ์ ก็คอมเมนต์แล้วก็แคปไว้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าร่วมสนุกแล้วตอบคำถามถูกอีกนะคะ แล้วก็ยังคอมเมนต์คลิปนี้คุณก็จะได้รับไปเลยของขวัญจากเรา
ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันที่เดอะมอลล์กันเลยนะครับผม
ไปดูทำไมอ่ะจะอัดแค่นี้
เอาละครับผม
ใช่แค่นี้ลูกเพราะว่าเราจะไม่อัด
เพราะเราจะไม่อ่านว่าเราจะซื้ออะไร
ไปเที่ยว
แต่จะเป็นของที่ให้ทุกคนนี่แหละ
เออ เออ
จะไว้เซอร์ไพรส์นะคะ รอติดตามนะ อาจจะมาหลังปีใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่ให้น้องๆไปเที่ยวกันก่อน น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนไปเที่ยว
ครับผม ไปเที่ยวครับผม
ครับอวยพรปีใหม่หน่อยครับ
เพราะว่าอะไรรู้เปล่าเพราะว่าจะแจกในช่วงใกล้ๆวันเด็กเพราะว่า โบ๊ทจะอะไรนะ
โบทจะ
มี
มี
เพลงใช่ไหม
เพลงครับผม
ไม่บอกอย่าเพิ่งไปบอกเขาหมดสิ
แต่ก็ไม่รู้เพลงอะไรครับผม
อวยพรปีใหม่นะคะ
บายบายปีใหม่แล้วครับผม ก็ ขอให้ คนที่กด subscribe ให้ช่องเรานะครับผม ไปเที่ยวปีใหม่ แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวโบก็จะแจกครับผมนี่คืออวยพรปีใหม่ครับผม ครับผม
โอเคไปแล้วคลิปนี้ก็มาแจ้งประชาสัมพันธ์นิดๆหน่อยๆไปแล้วค่ะ ไปแล้วบ๊ายบายบอส
บ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย
ยิ้มหนึ่งที โบ๊ทคะ
อ๋อครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้โบ๊ท นะครับแล้วก็อย่าลืมนะกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้โบ๊ทด้วยนะครับอย่าลืมนะ Subscribe กับกระดิ่ง นะตาม